บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สิทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง อะ ตะระเทสุ อะหังสุ อายังโข ภควา สักเกสุ วิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน ม หตา ภิกขุสังเฆนะ สิทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภควา เตนุปสังคะเมยยามะ อุปสังขมิตวา ภควโต สันติเก ปัญจ คาถา ภาเสย ยามาติ อะถะโข ตาเทวตา เสยยถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัม มัชฌิตังวา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาริตังวา พาหัง สัมมิชิตะ เชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภควโต ปุระโต ปาตุ ระหังสุ อะถะโข ตาเทวตา ภคว ภควันตัง อภิส วาเทตวะ เอกมันตัง อัตถังสุ อะมันตัง ฐิตาโข เอกาเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ มหาสมโย ปา วนัสมิง เทวตา สัมมา คตา อาส ตัมหะ อิมัง ธัมมะสมยัง อัต ถกิตายะ อปาราชิตะสังคันติ อะถะโข อปาราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตัตตะ ภิกขโว สัมมา ทะหังสุ จิตตัง อัตตโน อุชุกะมะกังสุ สาลีสีวะ เนตานิคะ เหตวา อิทริยา รักขันติ ปัญชิตาติ อะถะโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เฉตวา ขีลัง chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu ca lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhavo ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno.
โอ ทาตะมะนะสา สุทา วิปัสสนะมะนาวิลา ภิญโญ ปัญจสัตติเต ยตวา เวนะ กา ปิ ละวัฏฐเว ตโตอามันตยิสสาสาวะเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะกมลุงสุตวาพุทธัสสะศาสนัง เอสัมปาตุ อาหุญาณัง ยาม นาสุ อมนุสสา มาสุทา ทัสสะนัง อัปเปเก ตัทธ มัตถขุง สหัสสัง อัต ตัต ตะนัง อัปเปเกต ตะสัตตมัทธาขุง สหัสสังอัฏฐ ทักข สิง เอตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะ มัทธะสุง อัปเปเกนันทมัทธขุง ทิสาหัสสะพุทธะหุง ตัญจะสัพ พะภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัตถาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถวิขโวเตโวหังกิตยิสามิติลาหิจะนุปุพพโส ตังตัต ตะสะอัสสา วะยะขาภุมมา กปิละวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสันติโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสาหัส ชาสหัสสาเหวมัตตายะขานาวัติวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสันติโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังตัตตาคิลาติสหัสสายะขานาวัติวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสันติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรัสสหัสสายะขานาวัติวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสันติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสหา ยะขานาวัติวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสันติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi vaṇṇavanto ca yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho.
Āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā Dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti disā disā pakkhi visuddhacakkhū bhikkhū devānaṃ tena vajjappattā citrā supaṇṇā iti tena namaṃ abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho saṇhāhi vācāhi upavhayantā. Jitā nānvāgihasthena samuddaṃ asurā sitā bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
อาโป จะ เทวา ปฐวี จะ เตโช วาโย วะรุณาวารุณาเทวา โสโม จะ ยะสสสา มหา เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสันติโน ทัสเสเตทัสสรากายาสพเพนวติวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยะสันติโนโมทัมมานาอภิกามุง ภิกขุนาสมิติงวนัง เป็นทูจะเทวาส หารีจะ อะสมา สะทุเว ยะมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุ รกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันท วะ ลาหกา วาสุนังวาสโวเสโถ ตักเกตักโก โอ ทาปุรินทโท อาเสเสทัสสรากายาสัพเพนวติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสันติโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อาถาคูสหภูเทวาชลาอัคคินิอาอาสา วิ วะ อาริตากาจะโรชาจะอุมาปุ ผานิ กาสิโนวรุณาสห ธัมมา จะ อัจจุตาจะ อเนชกา สุเลยยรุจิราอาคูอาคูวาส วะ เนสิโนทัสเสเตทัสสรากายสัพเพนวติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสันติโนโมตัมมานะอภิกามุภิกขุนังสมิติงวานัง สามานา มหาสมานา มนุสสามนุสุตตมา ขิตาปทุติกาอากูอากูมโนปทุติกาอาถาคูสห เทวาเยจะโลหิต วาสิโนปะราคามหาปราคาอาคูเทวายสันติโนทัสสิเตชะสรากายาสัพเพนวติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะ สันติโนโมทัมมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสุกากะลุมหาอรุณาอาคู เว ข นาสาสหโอทาตะขยหะปะโมขาอาคูเทว วิจักขณา สัพพ มัตตาสหราชาวิตกาอาคุ ยะสันติโน Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasete issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha โกจินัง อิติ ตะ อิติทะมหาเถโนกันทะเสนังอเปสยิ ปานินา ตะ นะมหัจจะ สตังกัต ตวานะ เทสวัง ยะถาปาวุต ตะโกเมโท ถะนะยันโต อะ วิชุโก ตัทธา โล ปัจจุ ทา วัตถิ สังกุโธ อัสสะยัง วะเสตัญจะสัพ พังอภิญญายะวะวะกิตวาจักขุมาตโตอมตยิสัตถาสาวเกสัสเตระเตมะระเสนะอภิกันตาเตวิชานะถวิชโว เตจะอาตัปปะกะมะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตะราเคหิปะกามุง เตสังโสมัมปิ อัญชยุงสัพเพ วิขิตะสังคามาภยาติตายะสันติโนโมทันติ สหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ